คนไทยเกินครึ่งจะไม่กินเจ และพูดชัดเจนเลยครับว่าเหตุผลที่จะไม่กินเพราะอะไร มีอยู่2อย่างซึ่งฟังแล้วไม่ถึงสะอึกแต่นี่แหละครับใช่เลยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
เทศกาลกินเจปีนี้ที่กำลังจะเข้ามาในอีกไม่กี่วันข้างหน้ากำลังนับถอยหลังนี่นะฮะท่านผู้ชมจะกินเจกินหรือไม่กินนะครับกินหรือไม่กินใครกินตอบกินใครไม่กินก็ตอบไม่กินนะครับแล้วก็ถ้าจะตอบส่งเหตุผลมาด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับจะได้รู้ครับว่าทำไมล่ะครับถึงกินทำไมถึงไม่กินนะฮะและเราก็จะได้เริ่มกับประเด็นปัจจัยแรกกันเลย <laughs> ข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับเรื่องของการกินหรือทานเจในปีเสือ 2565 ซึ่งเป็นปีที่หลายคนเขาก็คาดกันนะว่าจะกลับมาคึกคักหลังจาก2ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเจไม่ได้ออกเจไม่ได้กินเจอล็อกดาวน์เจอโควิดนั้นปีนี้ก็หลายคนวาดฝันตั้งความหวังเงินมันจะสะพัดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับปรากฏว่าคนไทยเกินครึ่งจะไม่กินเจ และพูดชัดเจนเลยครับว่าเหตุผลที่จะไม่กินเพราะอะไร มีอยู่2อย่างซึ่งฟังแล้วไม่ถึงสะอึกแต่นี่แหละครับใช่เลยนะครับ ถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะท่านเทศกาลกินเจปีนี้ท่านผู้ชมจะกินหรือไม่กินเจตอบกินหรือตอบไม่กินเท่านั้นเองนะครับถ้าจะใจดีส่งเมนูเจก็เข้ามาได้นะฮะวันนี้พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอันนี้เขาก็เป็นคนที่ชอบทำพวกเม็ดเงินสะพดสะพัดอะไรต่างๆสำหรับบรรดาหลายเทศกาลเพื่อเป็นตัวชี้วัดแบบคร่าวๆนะครับก็ไปทำมานะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือการถามคำถามเข้าไปในแต่ละเหตุผลของกลุ่มก้อนที่กำลังบอกว่าเจปีนี้เขาจะทำตัวยังไงนะคือเขาจะกินไหมหรือเขาจะไม่กินเขาจะจัดงบประมาณไหมหรือเขาจะไม่จัดหรือเขามองว่าย้อนกลับไปเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยมันเขาจะกินมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงพฤติกรรมของการทานเจหรือกินเจในยุคปัจจุบันตอนนี้ก็เชื่อว่าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ผลสำรวจที่ทำให้เป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ฮะ มหาลัยหอการค้าไทยนะฮะเขาสำรวจประชาชนเสร็จแล้วเขาบอกว่าอย่างนี้ 66% บอกว่าจะไม่กินเจ ก็ถามต่อว่าทำไมไม่กิน สาเหตุหลักบอกอาหารเจแพง 2 เศรษฐกิจไทยไม่ดี2ประเด็นตามติดด้วยคำตอบที่3หรือเหตุผลที่3คือรสชาติไม่อร่อย3อย่างฮะที่คนส่วนใหญ่ผ่านผลสำรวจของมห.การค้าไทยบอกว่าปีนี้ไม่กินเจนะครับคือ1อาหารเจแพง2เศรษฐกิจไทยไม่ดี3รสชาติอาหารเจไม่อร่อยนี่คือ3เหตุผลนะครับแต่ถามว่าแล้วที่เหลือล่ะ 34% บอกว่าก็กินนะ กินเจแต่เหตุผลที่เขากินเจเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ใน3เหตุผลแรกของคนที่จะไม่กินเลยฮะคนที่กินเจ 34% เหตุบอกเหตุผลที่กินเจเพราะตั้งใจทำบุญ 2 ชอบอาหารเจ 3 กินตามคนที่บ้านหรือคนรอบข้างที่เขากินนี่ ท่านผู้ชมแยกออกไหมฮะ ว่าคนที่กินกับคนที่ไม่กินเนี่ยมีเหตุผลร่วมอยู่เพียงข้อเดียวนอกนั้นไม่ใช่เหตุผลร่วมกันเลย คนที่กินเจซึ่งมีสัดส่วนถึง 66% เนี่ยนะครับ คนที่ไม่กินเนี่ยคนที่ไม่กินซึ่งมีสัดส่วนถึง 66% บอกว่า อาหารเจแพงเศรษฐกิจไม่ดีรสชาติไม่อร่อยส่วน 34% ที่บอกว่ากินเจเนี่ยนะครับบอกว่าที่กินเพราะอะไรทราบไหม ตั้งใจทำบุญ ชอบอาหารเจ กินเพราะตามคนที่บ้านและคนรอบข้างนะครับส่วนพฤติกรรมการกินเจในครั้งนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า 81.2% บอกว่าจะกินตลอดช่วงเทศกาลคือเทศกาลมาประมาณ10วันนะครับก็ยังดีนะฮะในช่วงเทศกาลก็ถือกันว่าถ้า365วันมี10วันเนี่ยขอให้กินให้ได้ทุกวันทุกมื้อเจอย่าแตกเนี่ยจะมีอยู่ 81% ส่วนอีก 18.8% บอกว่ากินเฉพาะบางมื้อโดยเฉพาะช่องทางในการซื้ออาหารเจนะครับเพราะฉะนั้นตีง่ายๆ 81 นี่ถือว่าเจไม่แตกแต่อีก 18% ถือว่าเจแตกเพราะว่าไม่ครบทุกมื้อและอาจจะครบใน10วันหรือเปล่าเนี่ยนะครับดังนั้นผมถึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่าเหตุผลมันไม่เหมือนกันอยู่2อย่างคือคนที่ไม่กินเนี่ยมีน้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าราคาแพงคือเงินเฟ้อและภาวะเศรษฐกิจคือเงินในกระเป๋ามันไม่คล่องส่วนรสชาติเนี่ยมาเป็นอันดับ3ถูกไหมครับส่วนคนที่กินเนี่ยนะครับไม่ได้ระบุถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจแต่บอกว่า1ทำบุญกับ2ชอบอาหารเจและที่สำคัญก็คือคนในบ้านกินสมมติว่าในบ้านมี3คนอาจจะกินไปแล้ว2แล้วถ้าตัวเดียวโดดๆเราเนี่ยจะทำยังไงกลายเป็นว่าต้องสั่งถูกไหมฮะต้องสั่งอาหารชอหรืออาหารที่ไม่ใช่เจมากินมันก็จะ เรียกแปลกแยกในบ้านพอสมควรนะครับ มูลค่าการใช้จ่ายนี่ก็น่าสนใจเขาบอกว่ามูลค่าการใช้จ่ายเจปีนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นไปตามเหตุและผลของเงินเฟ้อจริงๆฮะ คือปีนี้เนี่ยถ้าแต่ละสำนักเศรษฐกิจที่ประเมินเรื่องเม็ดเงินเจสะพัดขึ้นมาสูงนี่อย่าได้แปลกใจเลยนะฮะ แล้วก็เป็นไปตามคาดด้วย คือซื้อเท่าเดิมแต่ราคาแพงขึ้นทำให้มูลค่าโดยรวมมันสูงขึ้นเขาก็เลยนึกว่ามันอาจจะกลับมาคึกคักแต่ที่ไหนได้ครับมันเป็นเหตุผลเพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบกับข้าวอาหารเจ ราคาแพงกว่า2ปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนเพราะวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต อาหารเจซึ่งในที่นี้คืออะไรครับพืชผักและพืชผักในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะตอนนี้สุดแสนจะแพงเพราะเจออะไรครับน้ำท่วมขังในภาคกลางของประเทศไทยมาอย่างยาวนานเนื่องจากกรณีของร่องความกดอากาศนะครับร่องความกดอากาศต่ำนี่มอนซูนหรือว่าพายุเต็มๆนี่ยังไม่เข้าประเทศไทยแบบจังๆสักลูกเลยนี่นะฮะและนี่ยังไม่พ้นหน้าฝนซะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นนี่แหละกำลังจะบอกแล้วครับว่ามูลค่าของเม็ดเงินที่สะพัดในเจปีนี้เนี่ยนะครับที่เพิ่มสูงขึ้นเอาเฉพาะอาหารอย่าไปเอาเรื่องทำบุญเนี่ยนะฮะมันสูงขึ้นเพราะราคามันแพงขึ้นในขณะที่จำนวนอาจจะเท่าเดิมหรือดีไม่ดีซื้อน้อยลงแต่ว่ามูลค่าราคามันดันกลับมาสูงกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับและพอผลสำรวจตรงนี้เขาจับเข้าไปเขาบอกว่าตอนนี้มูลค่าการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลเจปีนี้ของประเทศไทยเนี่ยนะครับอยู่ในระดับต่ำไม่ได้กลับมาตามภาวะปกติโอ้โห มันก็น่าจะเป็นตัวสะท้อนอะไรบางอย่างนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเศรษฐกิจดีเนี่ยต่อให้เจมาก็จะใช้เงินถูกไหมครับทีนี้พอถามว่าต่ำเท่าไหร่เขาบอกว่าจะมีมูลค่าเท่ากับปี 2558 ซึ่งในปี 2558 ประเทศไทยมีเทศกาลกินเจตอนนั้นเนี่ยเงินสะพัด 42,209 ล้านบาทหรือเรียกได้ว่าเทศกาลกินเจปีนี้วัดกันตรงนี้ไม่คึกคักในรอบ 7 ปี ดูอย่างนี้แสดงว่าไม่คึกคักทั้งในแง่ตัวเงินดูอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่คึกคักทั้งในแง่พฤติกรรมของการทานเฉพาะกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่บอกว่าจะไม่ทานนะครับอันนี้ต้องฟังให้ดีๆนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับถามว่าแล้วทำไมเจมันแพงเขาบอกงี้ครับ ประชาชน 62% นะจากผลสำรวจของหอการค้าไทยเนี่ยบอกว่าราคาจะแพงกว่าปีที่แล้วโอ้โหคนส่วนใหญ่เชื่อว่าอาหารเจแพงกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ 37% บอกว่าราคาเจปีนี้เท่ากับปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นแสดงว่าราคาเจปีนี้คือมีแต่ทรงกับแพงถูกไหมฮะถ้าทรงกับแพงตอนนี้ก็หมายความว่าอะไรล่ะครับมันค่อนข้างจะไปทางแพงเยอะทีนี้ส่วนใหญ่ 81% เนี่ยบอกว่าก็คงจะไม่ได้เดินทางไปทำบุญตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับอีก 19% บอกว่าจะเดินทางไปทำบุญฮะ 81% ที่ไม่เดินทางไปทำบุญเข้าใจว่าน่าจะมีส่วนของปัจจัยในการเดินทางพอสมควรนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายโดยรวมพบว่าอย่างนี้ฮะ 55% บอกว่าปริมาณของกินของใช้สำหรับกินเจมีปริมาณเท่าเดิมเห็นไหมฮะนี่ไง 55% บอกว่าซื้อยังไงก็ซื้อเท่านั้นซื้อเท่านี้ก็ซื้อเท่านี้ไม่มีซื้อเพิ่มนะครับ 33.7% บอกว่าจะซื้อลดลงซะด้วยซ้ำก็คือเท่าเดิมกับมีแต่ลงหรือสุดในแง่ของจำนวนที่จะซื้อบริโภคในปีนี้แต่ทำไมฮะราคามันแพงพอคูณเข้าไปเป็นยังไงฮะมันจะดูเหมือนว่าราคามันสะพัดหรือเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับ ประชาชนเขาบอกงี้ครับว่าสินค้ามันมีราคาแพงอะต้องพูดกันตรงๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเตรียมเงินที่จะใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับปริมาณของกินของใช้เนี่ยเท่าเดิมถึงกับลดน้อยลงซะด้วยซ้ำไปนะครับจากการสอบถามทั้งหมดนี่นะครับจึงทำให้ออกมาเป็นที่ประเมินได้เหมือนกันว่าตอนนี้คนไทยอาจจะมีความรู้สึกพอสมควรสำหรับคนที่นับถือเจนะครับนับถือสายผักนับถือแบบว่าดูแลสุขภาพของตนเองนะครับหรือว่า365 วันมี10 วันขอให้อยู่ในศีลในธรรมเลือกที่จะไม่กินเนื้อ แต่ตอนนี้ปีนี้มันเจอกับภาวะหลายอย่างที่มันดูจะไม่ค่อยเอื้อเหมือนกันนะครับนั้นจากบทผลสำรวจตรงนี้จึงเป็นที่มาที่เราถามท่านผู้ชมในตอนต้นรายการแล้วก็เป็นคำถามในช่วงของนี้ด้วยว่าตกลงแล้วปีนี้เนี่ยเทศกาลกินเจท่านผู้ชมจะกินหรือไม่กิน ท่านผู้ชมจะทานหรือไม่ทานนะฮะสำหรับเรื่องของกินเจเดี๋ยวมาดูผลสำรวจในของ BTimes กันตรงนี้กันหน่อยนะฮะว่าคนที่อยู่ในคุยกับประชาตรงนี้คิดเห็นกันอย่างไรนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเรื่องความคึกคักนะพอถามเรื่องกินเรื่องพฤติกรรมเรื่องการใช้งบประมาณเรื่องของกระเป๋าเงินกระเป๋าสตางค์กับราคาอาหารเจแล้วก็ถามต่อว่าแล้วตกลงเรื่องความคึกคักเทศกาลกินเจเนี่ยคุณรู้สึกยังไงนะครับเขาบอกว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วเลยมีอยู่ 53% นะครับ 26% บอกว่าดีไม่ดีเจปีนี้อาจจะซบเซากว่าปีที่แล้วหมายถึงบรรยากาศความคึกคัก เหตุผลก็ต้องมีครับทำไมคิดหรือเชื่ออย่างนั้นก็คือเท่าเดิมก็ทรงนะฮะปรากฏว่า1ปัญหาค่าครองชีพมาอันดับหนึ่ง แล้วก็ข้อที่2เศรษฐกิจไม่ดี 3 รายได้ลด โอ้โห นี่เป็น3ตัวเนื้อทั้งนั้นซึ่งนำไปสู่เงินในกระเป๋าทั้งสิ้น 1. ค่าครองชีพถ้าพูดอย่างนี้ก็คือค่าครองชีพแพงนะ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะ2เศรษฐกิจไม่ดีอันนี้ดูภาพรวมเลยแสดงว่าอะไรฮะ มีผลกระทบต่อการทำมาหากินถูกไหมฮะรายได้ที่จะเข้ามาสำหรับคนที่จะกินเจก็มองว่ามันไม่เข้าเต็มเม็ดเต็มเนื้อแล้วก็ดูไม่ดีต่อมาอะไรครับรายได้ลดอ่ะบางส่วนอาจจะเจออย่างนั้นซะด้วยซ้ำไปครับขายทั้งที่จำเป็นต้องขายในราคาลดเพราะกำลังซื้อมีการต่อรองกันเยอะไม่งั้นไม่ซื้อคนขายก็ต้องขายเพื่อเอาวอลุ่มเพราะว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาก็แทบไม่ได้ขายเลยเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่นะนี่คือ3เหตุผลที่ตอนนี้บอกว่าความคึกคักของเทศกาลกินเจปีนี้ในไทย จะไม่คึกคักนะฮะหรือว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วเนี่ย 53% กับลดลงซะด้วยซ้ำไปถึง 26% เนี่ยมีอยู่3เหตุผลก็คือค่าครองชีพสูงเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็รายได้ลดด้วยอยากรู้ไหมครับคนที่ทานเจปีนี้เนี่ยเอาเงินส่วนไหนมาจ่าย ผลสำรวจที่บอกต่อไปครับว่าที่มาของเงินที่จะใช้จ่ายในช่วงกินเจเนี่ยนะฮะ ตีกลมๆเลย 57% บอกว่ามาจากรายได้ประจำ อีก 40% บอกว่ามาจากเงินช่วยเหลือของรัฐ ท่านผู้ชมเห็นหรือยังฮะ ถ้าไม่มีมาตรการกระตุ้นถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเวลาเราใช้จ่ายในการซื้ออาหารอะไรก็แต่เดี๋ยวว่าอาหารอาหารเจธรรมดาก็เป็นเงินทุนเงินส่วนใหญ่ซึ่งไม่มีใครมาช่วยอุดหนุนถูกไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องใช้เงินอุดหนุนจากรัฐในการกินอาหารเจถึง 40% เอาละมันดีตรงที่ว่ามีคนมาช่วยเหลือมีคนมาช่วย save แล้ว save ส่วนนั้นไปใช้ในเรื่องของอื่นๆต่อแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าถึงจะมีอยู่100ขอใช้ของเงินรัฐอุดหนุนสัก 40% ได้ไหมและอีก 60% ค่อยเป็นตังส่วนตัวมันก็เป็นถึงวิธีคิดในการปรับตัวของเราที่อยู่ในช่วงเทศกาลกินเจที่ภาวะเศรษฐกิจนั้นมันไม่ค่อยดีเอาซะจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าเทศกาลกินเจปีนี้ท่านผู้ชมนั้นจะกินหรือว่าไม่กินนะครับแล้วก็อย่างที่ถามไปใครถามกินก็ตอบกินใครตอบไม่กินก็ตอบไม่กินนะฮะแล้วเราก็จะรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เรื่องของเจมันก็เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะ